การตรวจหูใช้เทคนิคการดูและการคลำเป็นหลัก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูโครงสร้าง ค้นหาตำแหน่งกดเจ็บ และความผิดปกติของหู อุปกรณ์การตรวจหู ประกอบด้วย หนึ่ง ถุงมือหนึ่งคู่ สอง ไฟฉาย และ สาม เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ พลภักดี นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้เสนอการตรวจหู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาความผิดปกติของหูค่ะ ขั้นตอนแรก ล้างมือให้สะอาด เจ็ด ขั้นตอน เพื่อความสะอาดและลดการแพร่กระจายเชื้อโรค ท่าที่หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ ท่าที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือ ท่าที่สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว ท่าที่สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว ท่าที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ ท่าที่หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว และท่าที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ สวมถุงมือก่อนการตรวจทุกครั้ง เพื่อป้องกันสิ่งคัดหลั่งจากหูของผู้ใช้บริการ เทคนิคแรก การดู Inspection แนะนำตัว บอกวัตถุประสงค์ และสอบถามชื่อผู้ใช้บริการ การตรวจหูใช้เทคนิคสองเทคนิค คือเทคนิคการดูและการคลำ เทคนิคการดู ดูรูปร่างลักษณะภายนอกของใบหู มีขนาดปกติ เล็กกว่าปกติ หรือใหญ่กว่าปกติ ดูสีผิวมีความสม่ำเสมอหรือไม่ มีรอยโรค ตุ่มนูน หรือแผลผ่าตัดหรือไม่ค่ะ ดูระดับของใบหู อยู่ในระดับเดียวกับสายตาหรือไม่ค่ะ สอง การดูช่องหูหรือรูหู โดยผู้ตรวจยืนหรือนั่งด้านข้างของผู้ใช้บริการ วิธีการตรวจในผู้ใหญ่หรือในเด็กโต ให้ผู้ตรวจดึงใบหูออกไปทางด้านหลัง แล้วดึงเฉียงขึ้นด้านบน จากนั้นใช้ไฟฉายในการส่องดูรูหูค่ะ เพื่อตรวจหาความผิดปกติในรูหู การตรวจช่องหูหรือรูหูในเด็กเล็ก ให้ผู้ตรวจ ดึงใบหูออกมาด้านข้าง แล้วดึงลง จากนั้นใช้ไฟฉายส่องเพื่อหาความผิดปกติ เช่นเดียวกันกับในผู้ใหญ่หรือในเด็กโต ลักษณะปกติของใบหูจากการดู ใบหูทั้งสองข้างอยู่ระดับเดียวกันกับตา และเอียงในแนวตั้ง ไม่พบก้อน ตุ่ม หรือรอยโรค และมีสีผิวสม่ำเสมอ รูหูพบขี้หู เยื่อบุสีชมพูอ่อน ไม่บวมหรือแดง ไม่พบสิ่งแปลกปลอม เยื่อแก้วหูเป็นรูปกรวย ไม่ฉีกขาด มีสีเทา และมีแสงสะท้อน ลักษณะผิดปกติ ใบหูสูงหรือต่ำกว่าระดับมุมตา ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาทางสมอง ใบหูเล็ก ซึ่งส่งผลต่อการได้ยิน พบมีลักษณะของก้อนนูนแข็ง โนดูล มักพบบริเวณหลังใบหู พบมีใบหูมีรอยช้ำ มีเลือดออก ฮีมาโตมา กรณีที่มีการบาดเจ็บบริเวณใบหู เยื่อบุในรูหูบวมแดง มีสิ่งแปลกปลอม และเยื่อแก้วหูมีสีชมพูอมแดงหรือสีเหลืองขุ่น หรือสีขาวไม่สะท้อนแสง บางรายอาจพบรูทะลุของเยื่อแก้วหู เทคนิคการคลำ Palpation การคลำ ผู้ตรวจนั่งเผชิญหน้ากับผู้ใช้บริการ วิธีการตรวจใช้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือ คลำบริเวณใบหู หน้าหู และกกหู เพื่อหาตำแหน่งของก้อน ตุ่มนูน และสอบถามอาการกดเจ็บหรือ tenderness จากผู้ใช้บริการ โดยตำแหน่งแรกคลำบริเวณหน้าหู ตำแหน่งที่สองบริเวณใบหู และตำแหน่งที่สามบริเวณกกหู และขณะที่ผู้ตรวจคลำสอบถามอาการกดเจ็บจากผู้ใช้บริการว่าขณะที่ผู้ตรวจคลำมีอาการเจ็บหรือไม่ ลักษณะปกติของการคลำไม่มีอาการเจ็บทั้งด้านนอกและด้านในรูหู แต่อาจพบอาการเจ็บเล็กน้อยจากการดึงใบหูได้ ไม่พบก้อนหรือรอยโรคที่ใบหู หน้าหู และกกหู ลักษณะผิดปกติ พบมีอาการกดเจ็บบริเวณหน้าหู แสดงว่ามีการอักเสบของช่องรูหู หรือ ear canal พบมีอาการกดเจ็บบริเวณหลังหู แสดงว่ามีการอักเสบของกระดูกมาสตอยด์และเกี่ยวข้องกับการอักเสบของหูชั้นกลาง และพบก้อน ตุ่ม หรือรอยโรคบริเวณหน้าหู ใบหู และกกหู ให้ระบุบริเวณที่ตรวจพบ หากดูสื่อการตรวจหูจบแล้ว อย่าลืมสแกนทำแบบทดสอบนะคะ